สวัสดีครับ วิถีควาญชรา พาช้างมากินหญ้ายามมื้อแลงพี่น้อง ค่ำแล้วมื้อนี้ 5 โมง 5 โมงแล้ว กินหญ้าจักหน่อย มาค่ำๆ ก็กินแน่ ปกติค่ำๆ นี่กินดีพี่น้อง ลางมื้อมานี่ ฮอด มาแต่ 3 โมง 4 โมง มาแต่ 3 โมงนี่ กินฮอดค่ำมับ ค่ำมาแฮงแต่กินดีพี่น้อง ค่ำมาบ่อยากไปอยากมาแล้ว กินอย่างเดียว มีแต่ดันหาหม่องกิน ดันหาแต่หม่องกิน มื้อนี้ลองกินเบิ่งมื้อนี้ หญ้าน้อยก็มี หญ้าสูงก็มี ให้เลือกเอาตามสบายเลย เลือกเอายายเอ้ย สิมักกินแบบใด ตามใจเธอเลย สำคัญเฮ็ดคือบ่อยากพี่น้อง ซ้าวซ้ายซ้าวขวา สิดึงก็บ่ดึง ดึงก็ดึงกินแต่ปลาย บ่เป็นหยัง มักจั่งใดก็กินจั่งซั้นล่ะ มักจั่งใดกินจั่งซั้น บ่เคยบังคับกัน บังคับบ่ได้ดอกพี่น้อง เดี๋ยวผิดใจ <laughs> อย่าให้มันผิดใจเพิ่น ให้มันถืกใจเพิ่นซะ ให้มันผิดใจเฮาซะ หอบเอา โอ้ คือดึงน้อยแท้ หอบเอาบักใหญ่ ดึงน้อยเดียว เซาหาหยังพี่น้อง เซาแล้วบ่ดึง เซาเล่นซื่อๆ นี่แหม เซาเล่นโกโก้นี่ มันโก้แฮงกว่าเตี้ย เซาแล้วดึงเลย ดึงเลย มันสิเป็นหยัง เซาปล่อย เซาปล่อย แน่ๆ สิออกมาหยัง บิน หอบเอา หอบเอา เออ กินเอาเป็นหยังงามๆ โอ้ กินแต่ดอก เอาแต่ดอกน้อยๆ เอาแต่ดอกน้อยๆ กินแต่ดอกเลยตัว ก้านดอกนี่ตัดถิ่มเลย เอา หอบเอา เออ หญ้าอ่อนๆ ก็กินไว้เป็นเอา คันเกี่ยวไปกินเบิดเด้อพี่น้อง คันเกี่ยวไปกินเบิด